มาเด้อพี่น้อง สวัสดียามเย็นนะคะ มื้อนี้ข่อยยากบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้อง <laughs> เบิ่งพ่อสมัยเชาวโชติขนขี้วัวสดๆ <laughs> หมักไว้เป็นปี <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้เที่ยวที่สองแล้วนะคะ ปูนเที่ยวหนึ่งกองอยู่ทั้งหน้าบ้านพุ่นพี่น้อง มื้อนี้ช่างกะหยุดงาน เห็นแต่หลังคา <laughs> มื้ออื่นสิมาเฮ็ดบุบุ <laughs> พุ่นละทั้งพุ่นกับกองหนึ่งพุ่นทั้งพุ่นพี่น้องทั้งกับสองรถทั้งนี้ก็รถหนึ่งทั้งหน้าบ้านอีกรถหนึ่งเตรียมไว้ปลูกผลไม้ต้นไม้พี่น้องจ้าคักบ่พวกเจ้าว่า เออพุ่นน่ะทางพุ่น <laughs> รถเปิดประทุนก็มาแล้วพี่น้อง เปิดใหม่เปิดประทุนก็มาแล้วนะคะ <laughs> ลูกสาวไปถอยมาให้พี่น้องจ้า <laughs> รถใหม่ป้ายแดงเปิดประทุนสีน้ำเงินจ้า <laughs> พร้อม พร้อมต้นมะพร้าวน้ำหอมสองต้น มะม่วงน้ำหอมสามฤดูอีกสองต้น พร้อมออกดอก พร้อมออกดอกออกผลพี่น้องจ้าปลูกลงดินเตรียมกินลูกเลยจ้า <laughs> เพิ่นได้มาหาสี่ต้นพี่น้องจ้าเออมะพร้าวน้ำหอม ต้นละ200 บาทนะคะ เออได้เพิ่นฮ้อง250เส้นต่อเพิ่นได้ต้นละ200บักม่วงก็ต้นละ180เหลือลดเหลือต้นละ150สองต้นก็เป็น300พี่น้อง เออสี่ต้นนี้ก็จัดไป700 บาทบ่ๆ <laughs> พร้อมปลูกพรุ่งนี้ แม่นบ่พี่น้อง ปุ่นอ่ะซ้อมดอกงามงามปลูกแล้วเตรียมกินผลเลยจ้ะ สุดยอดบ่พี่น้อง มาเด้อนี่เด้บ้านสวนของยายศิริพรเตรียมลงต้นไม้ ลงมือละสี่ต้นห้าต้นก็ดีพี่น้องจ้าเนาะ เออรถกับลูกสาวหลานสาวไปถอยมามื้อนี้ <laughs> พ่วงมาเก็บบ่ฮอดบ้านซั่น <laughs> ป้ายแดงเด้อพี่น้องเด้อเปิดประทุนป้ายแดงพร้อมแล้วนะคะ <laughs> พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะมาเด้อผู้ใดที่มาซอยปลูกต้นไม้ก็ได้มื้ออื่น <laughs> สุดยอดเลยค่ะ